นี่เหรอปรากฏได้มานี่
ของเจ้าบ่นี่
เออ
โอ้ได้ปลาเสือสองตัวพุ่นนะ
เสือทอง
โอ้โถ อุ้ยปลาเสือ
มันนี่ปลาเสือลายดีได้มันนี่มีคนไหนปลาเสือลายตัวอยู่เลย
ปลา
นี่พูละโตพูละโตอยู่เลยนี่เสือใหญ่นี่
เสือใหญ่เสือใหญ่ เสือใหญ่ โอ้ยงามอีหลีวะ มีตู่ปลาเด้เนาะ
เขาสั่งเลย
โอ้ยเลี้ยงไปเบิ่งในกระชัง
ยังไงพี่มันนะ
เออ
มันสิหยาบเอาไม่ดอก โอ้น้ำเย็นดีขนาดนี้ ฮะ โอ้หางมาตีวึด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 เลย
<laughs>
ยังก็
ปลาหลุด
ไล่ยังปลาบักม่านเขามันหลุดเห
<laughs>
รถออกแล้วว่าจะเอาใส่ถุง บ่ทันเนาะ ขากับบ่มีนะ
อุ้ยต่อปลาเก็ตปลาเก็ต
ยังไว้ประย้อนขึ้นอยู่ ด่วนๆนี่มันหายไปซื่อๆเนาะ
อ่ะ30 นาทีผ่านไปครับ ไปจะเป็นยกที่สองครับบาทนี้ โอ้ย เสียนแหมาเติมนะครับเด้อ ยกที่สอง ยกที่สองกำลังจะเริ่มขึ้น ว่าแม่นมาเอาบุญเนี่ยนี่ <laughs> มาตึกแหได้ครับนี่ <laughs> ทีมงานเล่าโท
ว่าหากันอยู่วัดแล้วว่าหากันบวชกองบุญ
เสียงกะจิโอนหัวกันจักหน่อยครับพี่น้องครับคนหลายครับ มีเทียงเด็กหน่อยผู้ใหญ่ครับร่วมกันอยู่ประมาณ20กว่าคนครับมื้อนี้ครับ สิโอนหัวในจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ เสียงจกแจกจอแจปันปลากันครับพี่น้องครับ
ใจทำท่าทำท่า สานับให้เบิดอยู่นะ
<laughs> ปันกันแล้วบ่นี่
ปั้นแล้วรอบแรก
โอ้
ปั้นก่อน
เออ
ว่าคนมาเพิ่ม
โอ้แต่โอ้แต่มันเป็นสัตว์เป็นส่วนไหม
แมน
เออมีคนมาเพิ่ม ก็ต้องจัดสัดส่วนไหมครับพี่น้องครับ ก็จะได้น้ำกัน การหว่านปันกันแบบลงตัวครับพี่น้องครับ <coughs> เกือบยี่
ดังแน่เที่ยวนี้ได้ผู้ละ7ตัวว่าจัน
ได้พูดละ7ตัวคน10กว่าคนเนาะ คน12คนบางหันได้พูดละ7ตัว เฉลี่ยแล้ว ต่อไปเป็นยกที่2ครับบัดนี้ จัดสรรใหม่เพราะว่ามาเพิ่มอีก2ก็สิเป็น14หรือ15คนนี่ประมาณนี้ครับผม เอาครับ ไปลุ้นกัน ในยกที่2มันเป็นเบื้องคอนเสิร์ตนะครับ เมื่อวานแหครับ <laughs> ฟูลทีมอีหลีครับ <laughs> ฟูลทีม ในอนาคตนี่นายกบ่เฮ็ดถนนมาในบ่ เฮ็ดถนนลงมาเลยให้ประชาชนได้หาปูหาปลา ฟูลทีม ฟูลทีมครับวันนี้ ยก2ขึ้น2แล้วบ่สมยง ห่าน ไปแล้วครับ2 3 4 5 6 7 8
โอ้มันได้คีบเต็มๆเลยคนร้ายขนาดร้ายกว่าเปล่า
9
เป็ดที่มาบ่
หัวหน้านี่คือบ่ลงมือสั่น
หลายแล้วหลายแล้ว
มันหลายดังแล้วแม่นบ่
หลายดังแล้ว
นี่ครับ ยังว่าบ่ทันแล้วก็มีครับ ไปแล้ว แหบ่าวแบ่งออกกลางแล้วพุ่น ข้างในไปออกกลางแล้วพุ่น โอ้
เอาเสี่ยวกินในมือดีดอก
<laughs> ปล่อยมันแล้ว หลุดทั้งลุมครับ ในยกที่2 หลุดในยกที่2กันครับว้าวว้าวเฮ็ดตกใจเลย ในยกที่2นี่มันจะเป็นอย่างไร ปลายอน
3-4 ดัง ที่ตัวหนึ่ง
มีปลายอนมาตัวหนึ่ง มีปลายอนมาหนึ่งตัวดังนั้น
ขึ้นมาบนนี้คือหักกระโหลก
มันสิได้ไล่อีกจังหน่อย
ธรรมดาปลาเก็ต บ่มีนะ
ยังบ่ทันโผล่ขึ้นมา1 2 3 4 5 6เส้น
ไม่บ่ถือปลาเก็ตไป
อันนี้
นี่ดิ ไอ้ย้อน
ไปย้อนอยู่แล้วแต่ว่าปลาเก็ตบ่มี
หนึ่งไร่ครับจากนี้ก็ได้
โอ้ยถือตัวหนึ่ง บูออก เฮ้ยเหี้ยนะ
แห้งไกล
เกี่ยวกันมาสองอัน เขาอาจจะขึ้นมาอย่างเนี่ยนะ
ช่วงเกี่ยวก้อนไปอันมันมี นี่แหละป้าผมเป็น
แม้เป็น10ก็ถือเว้ยรอบนี้ เหลือสีเส้นสุดท้ายดีแล้ว
ไฟแห้งออกกลางท้อง รถเป่าหนึ่ง
ตัวเดียวคือกัน ว้า
หนึ่ง
มันบ่มาหรือจังไร
โอ้ยน้ำหนึ่งไหมเนาะ
<laughs> โอ้เหลือสมย่วงหลากถ่ายหมู่ <sighs> ว่าสิได้เห็นอาญะกับบ่เห็น <laughs> เห็นแต่คนเฮาอาญะ <laughs> เอาขึ้นไปสมยงนี่อ้นต้นอยู่ประจักนี่ขาวอาญะอยู่ประจัก <laughs> อู้ยเที่ยวนี่พลาดครับ10 กว่าดัง
โอ้2 3 4 5
แม่นบ่
เบิ้ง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  โอ้ยเบิ้งแหละ บ่ได้เห็นดอก
แกเฮเป่ามาน้ำกลนหมู <laughs> โอ้ย ถือว่ายกสองนี่เหี่ยวครับ นะครับ <laughs> ยกสองบ่ถือครับ เอามันสียาวครับสำหรับ EP นี้เอาไว้สำนีก่อนครับผม เอาไว้เจอกัน EP ต่อไปครับสำหรับ EP นี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ